สวัสดีครับทุกคน พอดีวันนี้ซื้อลำโพงใหม่ เป็นลำโพงคอมพิวเตอร์นะ ก็ ขนาดมันก็ไม่ใหญ่ ลำโพงเล็กๆ ไว้บนโต๊ะทำงาน คู่กับคอมพิวเตอร์ของเรา
ลำโพงตัวนี้มีชื่อว่า binnifa Play ทรี ดี
ตัวประกอบด้วยลำโพงสองชิ้นซ้ายขวา แล้วก็มีซับวูฟเฟอร์ด้วย นะ สรรพคุณโดยทั่วไปก็เป็นลำโพงสเตอริโอ สองจุดหนึ่ง สไตล์ก็เป็นมินิมอลมินิมอล ส่วนซับวูฟเฟอร์ก็เป็นแบบ Dual to Ground ก็คือยิงลงพื้น เป็นลำโพงย่านเสียงกลางแล้วก็เสียงสูง เชื่อมต่อด้วยบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็สายเคเบิล AUX ทีนี้เรามา unbox กันดีกว่า ว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้าง เริ่มเลยนะ อันนี้ก็สั่งมาจากใน Shopee นะ แพ็คมาซะแน่นหนาเลย นี่ตอนถ่ายคลิปนี้ก็ ฟ้าก็ร้องอึมๆไปนะ แต่ว่าอยากฟัง ก็เลยรีบถ่าย รีบอัด จะได้เอาไปใช้ สั่งใน Shopee ก็ประมาณสามวันนะนะ ก็ได้ของแล้ว นั่งก็ไม่ถนัด ยืนแล้วกัน ออกมาแล้ว ร้านก็ห่อบับเบิ้ลมา แน่นหนา จะส่งโดย ขนส่ง เจ้าประจำเคอรี่ โอเค กล่องออกมาแล้ว ลักษณะกล่องก็ก็ไม่ค่อยสวยเนาะเป็นกล่องพัสดุ สีน้ำตาล มันน่าจะทำมาสวยกว่านี้ แต่ด้วยราคาค่าตัวก็ไม่เกิน สองพัน ก็ถ้าใครมีงบอยู่ไม่เกิน สองพัน ก็ ลองพิจารณาตัวนี้ได้ แต่มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง หน้าตาเหมือนกันเลย อันนั้นไม่เกินพัน แต่ว่ามันไม่มีซับวูฟเฟอร์ ไอ้เราก็แบบว่า กลัวไม่จบ กลัวไม่พอ ก็เลยสั่งตัวที่เป็น สองจุดหนึ่ง แต่ว่ามีก็คือมีซับวูเฟอร์ด้วย ลำโพงซ้ายขวา จุดหนึ่งก็คือตัวซับวูเฟอร์ แต่ถ้าอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย Binifa ทู ดี นี่มันจะมีลำโพงซ้ายขวา แต่ไม่มี sub นั้นอันนั้นก็ ราคาย่อมเยากว่านี้ นะ ดูจากกล่องด้านข้างแล้ว ก็มีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษคือยี่ห้อ อันนี้เราก็คงไม่ได้ไปสนใจมันนะนะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า แกะมาแล้ว ด้านในด้านในก็จะเป็นเนี่ยโฟม แล้วก็มี ปลั๊กไฟ อยู่ในถุง หนึ่งอย่าง อ่ะเดี๋ยวก็แกะโฟมออกมา ข้างในก็จะเป็นลำโพง มีอยู่สามตัว ตัวใหญ่นี่ก็น่าจะเป็นซับวูเฟอร์แน่นอน อันเล็กนี่ก็เป็น ลำโพงเสียงกลางแหลม ซ้ายขวา อันนี้ก็เป็นสายสัญญาณ อันนี้ก็เป็นสาย สายต่อ ระหว่างลำโพงเข้ากับ ตัวคอมพิวเตอร์ ข้างในก็ไม่มีอะไรละ นะนี่คือ หน้าตาของลำโพง ก่อนจะดูจะดูคู่มือก่อนมีอะไรบ้าง คู่มือก็มี ภาษาจีนนะนะ เราก็ อ่านไม่ออก ขอดูแว่นหน่อยดิ อืมโอเคเก็บไว้ ทีนี้ ก็มาดูตัวลำโพง ลำโพงตัวแรก ยังไงจะได้เห็นเนี่ย ลำโพงตัวแรก อืม ก็สวยงาม วัสดุก็เป็น เป็นโลหะ เป็นอลูมิเนียม ทำสีเงิน ด้านบนนี่ก็เป็น ลายไม้ วัสดุก็คงเป็นพลาสติกอะเนาะ แต่ว่าก็ทำเป็น เลียนแบบลายไม้ ก็ สวยหรูดูดี อันนี้น่าจะเป็นลำโพงด้านซ้ายมือ เพราะว่าไม่มีปุ่มปรับ วางไว้ก่อน ชิ้นต่อมา อันนี้ก็เป็นลำโพง ด้านขวามือ หน้าตาก็เหมือนกันแหละ แต่ต่างกันตรงที่ด้านหลัง จะมีปุ่มวอลลุ่ม ปรับเสียงเร่งเสียง แล้วก็ มีช่อง ช่องสัญญาณสี่ สี่ช่อง มีอะไรบ้างเนี่ย สำหรับเสียบที่นี่ ปลั๊กไฟ เสียบเข้าไป ช่องต่อมา ก็คือช่องสำหรับเสียบตัวซับวูฟเฟอร์ ส่วนอันบนนี้ก็เป็นช่องสำหรับเสียบสายลำโพงตัวนี้ ตัวซ้าย ส่วนช่องบนสุดก็สำหรับเสียบ สายสัญญาณ กับตัวคอมพิวเตอร์ โอเค เรามีสองตัวแล้ว เหลือตัวใหญ่สุด ก็คือตัวซับวูฟเฟอร์ อันแน่ ออกมาแล้วตัวซับวูฟเฟอร์ ตัวซับวูฟเฟอร์ ตัวด้านหน้าตัวเขาเรียกอะไรตัวกรอบมันเนี่ย จะมีลักษณะเหมือนวัสดุเป็นผ้านะ มันไม่ได้เป็นอลูมิเนียมอย่างลำโพงตัวเล็ก ก็สัมผัสจะนิ่มนวลกว่า ส่วนด้านบนเนี่ยก็เป็นลายไม้เหมือนกัน ก็คุณภาพงานก็ ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่ นี่ตัวลำโพง ซับวูฟเฟอร์ นี่ก็สายสัญญาณ นี่สวยงาม นี่เรามา ประกอบกัน ตรงนี้ก็ ไปเสียบกับ สายก็พับมา ต้องมาคลี่คลายสายก่อน เสียบเข้ากับ ช่อง L out ช่องที่สอง เสร็จแล้ว ตัวซับวูฟเฟอร์ เราก็มาเสียบ กับช่อง Sub Out ช่องที่สามจากด้านบนนะนะ ท้าย สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายสิ ก่อนสุดท้าย เราก็ สาย เอ ซี เอ ซี ก็ให้มาค่อนข้างยาวเหมือนกัน น่าจะประมาณ เมตรห้าสิบได้ไหม ประมาณนั้นเลยนะ สาย เอ ซี ก็เสียบเข้าช่องล่างสุด สายนี้ก็เป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ ที่เราจะต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ หรือตัวแท็บเล็ต พอดีเพิ่งซื้อ iPad มา ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เรามีโอกาส ได้ดู Apple ที วี ฟรี สาม เดือน ก็เลยหาลำโพงมาใช้เวลาดูหนังซะหน่อย สายมันช่องมันจะเหมือนกันไหมเนี่ยมันการ สายก็ออกจะยุ่งเหยิงหน่อยนะ จัดวาง ให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปเอา iPad มาก่อน สำหรับตัวนี้ก็เป็น iPad เจ็ดเก้า นะครับ โชคดียังมี ปลั๊ก สามจุดห้า ให้ ต่อไปก็ หาปลั๊กไฟ เราได้ปลั๊กไฟมาแล้วเสียบปลั๊กลงไป ว้า
A U X
จ้า นี่มีบอกด้วยว่าเสียบ AUX นะจ๊ะ ลองฟังเพลงก่อนดิ อ๋อ เวลาเราเปิดเสียงก็จะมีเสียงปี๊ดด้วย เดี๋ยวเราเทสด้วยคอนเสิร์ตของ Metallica แล้วกันนะ ต่อไปก็เป็นการ เทสการเชื่อมต่อด้วยบลูทูธดูนะ สายออกก่อน
B T
เราต้องถอดสายออกกันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหาไม่เจอ ก็เลือก binnifa Play ทรี ดี อ่าเชื่อมต่อแล้ว เสียงดีเหมือนกัน ระหว่างการเชื่อมต่อกับสาย AUX แล้วก็ การเชื่อมต่อด้วย Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เนี่ย คุณภาพเสียงก็แทบจะไม่ต่างเลยนะ โอเคเนี่ย เดี๋ยวลองดูอีกที ลองเสียบสายอีกที
A U X B T
Metallica loves you till I die.
ลองใหม่
A U X.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
อันนี้คือการเชื่อมต่อด้วยสาย AUX นะ
With crimson secrets and
เพลงนี้เขาชอบเปิดกันเพลงนี้ <laughs> ลองเปิดบ้าง เพลงเทสประจำ YouTube ลองเทสเป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์
B P.
คราวนี้เรามาต่อลำโพงกับชุดคอมพิวเตอร์ iMac ดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลำโพง
binnifa Play ทรี ดี
ค่าตัวไม่เกิน สองพัน บาท ก็ถ้าใครมองหาลำโพงคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กๆดีไซน์เก๋ๆก็ ลองเข้าไปดูใน Shopee ได้นะครับ สำหรับโอกาสหน้าจะมี ของเล่นอะไรมาแกะกล่องอีกก็ติดตามกันนะครับขอบคุณครับ